บิ่งดอกบักเชอรี่ ขาวจานพานอยู่ แต่ว่าพ่อใหญ่ว่าเชอรี่ปีนี้มันสิจับหน่วยให้ดีบ่ล่ะเพราะว่ามันฝนตก ฝนตกดูแท้แล้วก็ลมแรงว่าซั่นว่าแล้วว่า ย้านมันอันอิหยังก็ผึ้งผึ้งน่ะ มิ่มน่ะสิบ่มาผสมพันธุ์มันพะนะพี่น้อง มันก็เลยเราย้านว่ามันอาจสิบ่ดกเด้อปีนี้ว่าซั่นว่า ลมแรงพี่น้องลมแรงแรง นี่อุ้ยมากนะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งลม โอ้ปีที่แล้วนั่นพ่อใหญ่ว่าซ้ำนี่นี่อัน ได้ออกไปอันเล่นน้ำแล้วเด้พี่น้องได้เปิดสระว่ายน้ำออกแล้วเด้ ได้ล้างสระว่ายน้ำแล้วเคยลงเล่นน้ำแล้วเดือนนี้เนาะบัดนี้ปีนี้เงียบเลยพี่น้อง เงียบเลยลงบ่ได้เลยเพราะว่ามันหนาวพี่น้องจ้ามื้อนี้มาทำฮอร์โมนเปียกไข่พี่น้อง ฮอร์โมนเปียกไข่ แล้วก็ผงชูรสพี่น้อง จ้ะมาทำกัน เสร็จแล้วก็ชูรสใส่เลยพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้องประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นผงชูรสผัดก็เลยใส่ซ้ำนี่ประมาณนี้ โอ้ยบ่แม่นช้อนโต๊ะนะพี่น้องช้อนอันช้อนกาแฟเฮาพี่น้องใส่ช้อนกาแฟเฮาหนึ่งนี่ประมาณนี้ จ้าพี่น้องอันนี้ก็เป็น บักเขือเด้อพี่น้อง บักเขือ ก็สิเอาใส่ลงไป เขาใส่อยู่อันบักม่วงบ้านเฮามันได้ผลดีไหมพี่น้อง หน่วยนี่ดกนี่จนว่าโอ้โห จนเสียน เอาไม้ค้ำไว้เลยล่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วจ้าผัก ที่ใส่เปียกอ่าฮอร์โมนเปียกไข่พี่น้องนี่ล่ะผัก ก็ สิมีบักเขือแล้วก็บักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ บักถั่วก็ขึ้นข้างก่อนพี่น้อง <laughs> อยากขึ้นข้างแล้วแต่ว่าตอนนี้ออกข้างนอกทันได้ได้มันยังมันยังหนาวอยู่พี่น้อง แล้วก็มื้อเช้าฝนตกแล้วก็ตกเป็นแบบน้ำแข็งลงมาเลยแม่พี่น้องเม็ดฝนไหมก็เลยบ่ทันได้กล้าออกข้างนอก ก็เลยเอาเพิ่นไว้ข้างในก่อนนี่เนาะวันที่เจ็ดเมษายน สองห้าหกสี่ถ้าเบิ่งว่าความเป็นไปได้มันสิมันสิคือจังอยู่บ้านเฮาบ่เพราะว่าอยู่บ้านเฮาข้อยเอาใส่ข้อยเคยเอาเปียกไข่กับอ่าผงชูรสใส่แล้วมันได้ผลดีไหมพี่น้องถ้าเบิ่งเนาะจ้ะว่ามันสิเป็นแบบใด มันสิได้ผลในเฮาบ่ก็สิ จำมื้อนี้จำวันที่ที่เฮาใส่ไว้เนาะว่ามันสิเป็นแบบใดจ้ะ ออกนอกก็บ่ทันได้พี่น้องเอ้ยก็ต้องได้อยู่ข้างในไปก่อนเนาะ จ้าคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละพี่น้องก็คือว่าอยากอั่นมาทดลองเบิ่งซื่อๆให้อั่นท่านผู้ชมทุกคนรู้ว่าการที่เราเอาฮอร์โมนเปลือกไข่กับผงชูรสใส่นี่ว่ามันสิมีความเป็นไปได้สูงส่ำใดจ้าว่ามันสิมันสิอั่นพืชผักของเรานี่สิต้องการส่ำใดจั่งซี้เนาะมันสิคืออยู่ในเมืองไทยเราบ่จั่งซี้นะอ่าถ้าชอบก็กดไลก์ถูกใจก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเมืองขอนแก่นนี่เด้อจ้าพี่น้องเด้อ